วันนี้ซอจะยกเคสหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นกับงานเลี่ยมของที่ร้านของเรานะคะให้ลูกค้าทุกท่านได้ฟังกันค่ะลูกค้า inbox มานะคะบอกว่าผมนะคะเลี่ยมกับที่ร้านไปด้วยความมั่นใจพอดีใส่ไปแล้วด้านหลังทำไมอาการของเลสเนี่ยตรงสันมันออกสีแดงและตรงสันข้างๆเห็นไหมครับตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยมันออกสีขาวเพื่อนทักผมว่าไปเลี่ยมที่ไหนมาเนี่ยน่าอายมากเลยใช้ทองแท้หรือเปล่ามันเป็นทองอะไรเหรอครับซอจริงๆ pattern คำถามนี้นะที่บอกว่าเพื่อนทักมาว่าไม่ใช่ทองแท้หรืออะไรก็แล้วแต่นะไม่ใช่ลูกค้าท่านนี้คนแรกนะคะที่พูดยอมรับตรงๆเลยว่าครั้งแรกที่ได้ยินนะคะจากคนก่อนหน้าและก่อนหน้าและก่อนหน้าของลูกค้าที่พูดแบบเนี้ย จี๊ดมากเลยค่ะรอยแดงๆที่ขึ้นแบบนี้นะคะเดี๋ยวซอจะพาไปดูว่ามันเกิดจากอะไร และสีที่ลูกค้าว่าข้างๆแบบนี้นะคะที่ว่ามันขาวเนี่ยยังไม่ใช่จุดที่เรียกว่าขาวที่สุดค่ะสำหรับงานกรอบทองแบบ90เดี๋ยวซอจะอธิบายให้ฟังทีละ step เลยนะคะก่อนอื่นเลยลูกค้าต้องเข้าใจก่อนว่างานเลี่ยมกรอบทองคำนะคะของที่ร้านที่เป็นงานกรอบเลสเนี่ยจะเป็นตัวเรือนงานขึ้นแบบ 90% ค่ะสำหรับงานกรอบทองเกรดต่ำ 70% ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ค่ะที่ว่าขาวๆอย่างที่ลูกค้าเทียบกับของที่ร้านอันนี้เขาเรียกว่าขาวจริงเกรดเปอร์เซ็นต์ 70% นะคะที่ลูกค้านำมาตี turn กับที่ร้านแล้วเลี่ยมกรอบใหม่กับทางร้านลูกค้าลองดูนะคะว่ากรอบที่ลูกค้าใส่สีแดงเป็นกรอบ90กับกรอบ70ของลูกค้าคนนี้สี70ยังดูเข้มกว่าและยังดูไม่มีออกสีแดงเลยนะคะ1เกิดจากลูกค้าท่านนี้นะคะเหงื่อเปรี้ยว และที่สำคัญนะคะใจในการเก็บต่างๆของเหล็กของลูกค้าท่านนี้คือเก็บในสภาพที่ดีอาจจะไม่ได้ใส่บ่อยแต่เห็นความซีดของสีทองไหมคะลูกค้า 70% เนี่ยเขาเรียกว่าขาวจริงคือเปอร์เซ็นต์ทองต่ำเดี๋ยวซอจะนำทุกท่านไปชมนะคะว่าเฮ้ยแล้วมัน 70% กับ 90% จริงหรือเปล่านะคะตรงด้านหลังที่ลูกค้าบอกว่าอุ้ยตรงเนี้ยที่มันขึ้นขาวเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยเพื่อนทัก บอกทองปลอมทองคุณภาพไม่ดีเดี๋ยวไปดูกันนะคะเทียบกับด้านหน้าที่เป็นสีขาวค่ะอันนี้ซอนำเหล็กของลูกค้านะคะไปเช็คเปอร์เซ็นต์ทองนะคะให้ลูกค้าเห็นเลยว่างานเลี่ยมกรอบทองคำแท้ของทางร้านรักสิริคลองหลวงเนี่ยใช้ทองกี่เปอร์เซ็นต์นะคะและสาเหตุที่เกิดสีแดงเดี๋ยวซอจะเล่าให้ฟังต่อไปนะคะเราไปดูเปอร์เซ็นต์ทองกันก่อนค่ะสำหรับงานชิ้นนี้นะคะที่เช็คนะคะคือเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 90 นะคะเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยนะคะเห็นไหมคะว่าตรงที่ขึ้นสีแดงเลยตรงที่ซอเช็คเลยนะคะที่ลูกค้าบอกว่ามันขึ้นสีแดงเกิดจากอะไรมันทองเปอร์เซ็นต์ต่ำหรือเปล่าตรงนี้แหละค่ะ ซอเช็คให้ดูเลยนะคะคือทอง 90% โดยตัวเรือนใช้แผ่นทองเดียวกันทั้งหมด 90% แต่ส่วนไหนก็ตามที่มันมีรอยเชื่อมเยอะหน่อยตามมุมตามสันนะคะก็จะมีน้ำยาประสานเยอะเปอร์เซ็นต์ทองอาจจะ drop ลงมาเล็กน้อยค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะที่กรอบที่ออกสีขาวค่อนข้างชัดเจนที่ซอบอกว่าเป็นกรอบ 70% นะคะอันนี้ซอเช็คให้ดูเลยนะคะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะขออธิบายเผื่อลูกค้าหลายๆท่านที่เลี่ยมกับเราไปแล้วก็ดีหรือว่าลูกค้าที่กำลังตัดสินใจเลี่ยมกับเราก็ดีนะคะนี่คือกรอบทองเปอร์เซ็นต์ต่ำนะคะกรอบของเขามีความแข็ง มากๆ สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าต้องรู้เลยยิ่งทองเยอะเปอร์เซ็นต์เยอะกรอบทองจะนิ่มค่ะ ต้องใช้ทองเยอะ ถ้ากรอบไหนเปอร์เซ็นต์ต่ำหน่อยเนี่ยมันก็จะแข็งหน่อยนะคะ กรอบนี้เนี่ยอยู่ที่ 70% บวกลบขึ้นลงนะคะ 1-2% อาจจะตีเป็น 72 73 ก็ได้ หรือว่า 68 69 ก็ได้นะคะ แล้วแต่เครื่องแล้วแต่จุดนั้นๆนะคะ ให้อภัยกันได้ อันนี้ถ้า 70 ก็ตีว่า 70 ถ้าประมาณสัก 73 ซออาจจะตีให้เป็น 75 นะ แต่อันนี้ถือว่าประมาณสัก 70% นะคะ โดยเฉลี่ย ดังนั้นกรอบ2กรอบนี้แม้กระทั่งกรอบที่เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าไม่ออกสีแดงเลย กรอบของพี่เขา 90% ออกสีแดงเกิดจากอะไรคะ 1. ส่วนผสมของกรอบของเขาค่ะ เหงื่อของลูกค้า การเก็บรักษา การใส่โลชั่น เหงื่อที่มีความเค็มมาก หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้กรอบทองออกสีแดงได้ เราจะบอกว่าทำไมถึงออกสีแดงนะคะ สาเหตุที่เกิดสีแดงลูกค้าใช้วิธีนี้เลยค่ะยางลบลบตรงบริเวณที่เป็นสีแดงออกได้เลยค่ะ 1. เกิดจากการวางไว้เฉยๆ 2 เกิดจากใส่แล้วเหงื่อเค็มมากและดำหรือเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ก็ดี หรือว่าโดนโลชั่นก็ดี หรือว่าโดนสารที่มีสารเคมีก็ดี กรอบพวกนี้ขึ้นสีแดงได้หมดเลย เพราะว่างานเลี่ยมกรอบทองคำแท้ 8 8 90% เนี่ยนะคะ มันมีส่วนผสมของทองแดงด้วยเล็กน้อยแล้วเงินเนี่ยนะคะมาอยู่กับทองบางทีมันก็อาจจะเกิดปฏิกิริยากันได้ ยิ่งไปอยู่กับสภาพของผิวของแต่ละคนปรับขัดชุบแล้วบางคนอาจจะยังไม่สะใจซอแนะนำให้ใช้ผ้าวิบวับที่ที่ร้านมีขายนะคะ ลูกค้าขัดถูไปเลยค่ะ ตัวกรอบลูกค้าก็จะดูสะอาด แวววาว เงาเหมือนงานที่ออกใหม่เลย แต่ก่อนที่จะขัดรบกวนให้ล้างด้วยซันไลต์ยาสีฟันอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วขัดจะดูสะอาดมากกว่านี้นะคะ อันนี้ใช้ผ้าวิบวับของทางร้านนะคะ ของงานขายนิดนึง129 บาทส่งฟรี ขัดได้จนผ้าดำปีทั้งผืนเลย ขัดได้ที่ต้องการให้ตรงไหนเงาขัดได้เลย ยกเว้นงานซาตินหรืองานฝังเพชรนะคะ หน้าเพชรไม่ควรขัด ผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าชุบผงทองคำขาวที่จะช่วยกระจัดรอยแดง ความหมองคล้ำของตัวเลสที่ไม่เงางามนะคะนำนะต้องล้างให้สะอาดก่อนแล้วมาขัดจะดูวิบวับมากนี่ซอขัดให้ดูแบบยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ เพื่อ test ให้ลูกค้าได้เห็นเลยเพราะลูกค้าเพิ่งส่งงานมาให้ซอวันนี้เลย แล้ว inbox มาหาซอเมื่อวานนะคะ วันนี้ตั้งใจทำรีวิวนี่โดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อจะให้ลูกค้าอีกหลาย ๆ คนได้ทราบอ่ะนี่ขัดออกมาแล้วนะคะ ลูกค้าดูนะ ตรงที่เป็นรอยแดงที่เป็นสันเมื่อสักครู่นี้นะคะ รอยแดงต่างๆ ที่ถูกขัดนะคะ ด้วยผ้าวิบวับจะหายไปทันทีค่ะ ดังนั้นเนี่ยบางทีที่มันเกิดอาการสีแดงขึ้นมา มันไม่ได้เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ทองค่ะ ทองนะคะ 96.5 ก็ออกแดงได้เหมือนกัน ตะขอที่เกี่ยวตามร้านทองส่วนใหญ่บางทีมันก็ออกแดงมันไปเจอกับตัวอื่นนะคะ ที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เพราะฉะนั้นงานเลี่ยมประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ทอง เงิน ทองแดง รีเนียมซึ่งเป็นโลหะชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ตัวเงินหรือตัวอะไรมันดูขาวขึ้น แล้วก็สังกะสีดังนั้นส่วนประกอบต่างๆพอมันอยู่ร่วมกันมันอาจจะเป็นปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่เร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เหงื่อของลูกค้ามาโดนกับตัวเลสแล้วมันเกิดอาการแบบนี้ได้ อะไรก็ตามร้านเรายังคงยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงหากมั่นใจแล้วปักหมุดมาใช้บริการกันได้ค่ะ